คุณผู้ชมครับฝุ่นควันในอากาศแม้ว่าจะเป็นปัญหาใหญ่ระดับภูมิภาคอาเซียนแต่ว่าส่วนท้องถิ่นก็สามารถมีบทบาทร่วมแก้ปัญหาได้นะครับนี่คือประเด็นสำคัญที่ไทย พี บี เอส จัดเวทีส่งเสียงประชาชนไปให้ไกลกว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จังหวัดเชียงใหม่ คุณวสันต์ปัญญาเรือนรายงานสดจากวิทยาลัยโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ครับ คุณวสันต์เชิญครับ
ครับคุณจตุรงค์คุณเจษฎาครับซึ่งการจัดเวทีในวันนี้ได้เป็นการระดมความคิดเห็นและร่วมกันวางนโยบายในการแก้ปัญหาฝุ่นควันของจังหวัดเชียงใหม่โดยมีผู้สมัครลงชิงตำแหน่งนายกอบจ.เชียงใหม่และตัวแทนสภาลมหายใจและนักศึกษา วิทยาลัยโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่เข้าร่วมครับ นักศึกษาจากวิทยาลัยโปลิเทคนิคลานนาตัวแทนสภาลมหายใจและผู้สมัครนายกอบจ.เชียงใหม่เข้าร่วมเวทีส่งเสียงประชาชนให้ไปไกลกว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นที่ไทย พี บี เอส ร่วมกับสภาลมหายใจและวิทยาลัยโปลิเทคนิคลานนาจัดขึ้นซึ่งร่วมกันออกแบบนโยบายการแก้ปัญหาฝุ่นควันให้เหมาะสมกับพื้นที่ นายบรรณรสบัวคลี่นายชัชวาลทองดีเลิศและนายวิทยาครองทรัพย์ตัวแทนสภาลมหายใจมองว่าหลังจากที่เกิดปัญหาฝุ่นควันมานาน สิบห้า ปีส่งผลทำให้จังหวัดเชียงใหม่ได้รับผลกระทบนักลงทุนขาดความเชื่อมั่นรายได้ที่จะเกิดในเชียงใหม่หายไปกว่าหมื่นล้านบาทครับ ขณะที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นพื้นที่แอ่งกระทะความคาดหวังในการแก้ปัญหาอยู่ที่ท้องถิ่นที่จะมีพลังในการสนับสนุนเน้นการป้องกันแทนการดับไฟและเน้นการใช้การบริหารจัดการเชื้อเพลิงตลอดทั้งปีครับเพราะที่ผ่านมาส่วนกลางใช้มาตรการห้ามเผาแต่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ขณะที่นายแพทย์เพทายเตโชลานผู้แทนนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรผู้สมัครนายกอบจ.หมายเลขหนึ่งมองว่าปัญหานี้สำคัญและจะต้องสร้างความตระหนักให้ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะท้องถิ่นโดยเน้นการแบ่งการจัดการพื้นที่เป็นโซนและเน้นการแก้ปัญหาทั้งพื้นที่ป่าและในเมือง ขณะที่นายบุญเลิศบุรณุปกรณ์ผู้สมัครนายกอบจ.หมายเลขสองระบุวิธีการแก้ไขต้องทำควบคู่ไปกับการป้องกันที่ผ่านมาได้มีการยื่นเรื่องขออนุญาตไปยังกระทรวงมหาดไทยเพื่อใช้งบประมาณสนับสนุนและปีนี้เป็นปีแรกที่สามารถใช้งบอบจ.ไปช่วยทางกระทรวงมหาดไทยกำนันผู้ใหญ่บ้านแบ่งตามขนาดของหมู่บ้านและจัดสรรงบประมาณลงพื้นที่ ส่วนนายวินิตจินใจผู้สมัครนายกอบจ.หมายเลขสามมองว่าการแก้ปัญหาฝุ่นควันเราต้องมีการบูรณาการทุกภาคส่วนเชื่อมโยงไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่และร่วมกับภาครัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะต้องทำงานอย่างเป็นระบบครับ นายธนากรเนตรน้อยสกุลผู้แทนนายบดินทร์กินนาวงศ์ผู้สมัครหมายเลขสี่มองว่าปัจจัยแหล่งเกิดฝุ่นควันหลายจุดที่เกิดขึ้นไม่ได้ถูกควบคุมอย่างถูกต้องตามกฎหมายขณะที่ปัญหาในเมืองกับนอกเมืองต่างกันทางอบจ.จะต้องเป็นตัวแทนประสานกันมีส่วนร่วมเพื่อหนุนเสริมการแก้ปัญหาฝุ่นควันร่วมกับชาวบ้าน เพราะชาวบ้านมีภูมิปัญญาแต่ขาดงบประมาณในการบริหารจัดการครับ ซึ่งการจัดเวทีในวันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในเสียงสะท้อนเพื่อให้ไปถึงยังผู้บริหารจังหวัดเชียงใหม่ในอนาคตครับเพราะว่าปัญหาฝุ่นควันนั้นส่งผลกระทบกับวิถีชีวิตของคนเชียงใหม่มายาวนานครับคุณจตุรงค์คุณเจษฎาครับ
ขอบคุณคุณวสันต์ครับฟังเสียงของประชาชนและตัวแทนหลายๆภาคส่วนที่ร่วมเวทีสะท้อนให้เห็นนะครับว่าการแก้ปัญหาฝุ่นควันไม่ใช่แค่ไปดับไฟ
ครับ อืม
ไม่ใช่แค่สั่งห้ามเผาแต่ว่าส่วนท้องถิ่นทำอะไรได้มากกว่านั้น
ครับ อืมเรื่องของท้องถิ่นที่จะต้องขับเคลื่อนนับจากนี้อาจจะต้องแก้วิกฤตของเมืองเชียงใหม่ซึ่งวิกฤตนี้ไม่ใช่แค่วิกฤตของคนเชียงใหม่หรือประเทศไทยนะครับแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับปรากฏว่าจังหวัดเชียงใหม่กลายเป็นจังหวัดที่ติดอันดับโลกเป็นจังหวัดที่มีฝุ่นควันมากที่สุดนั่นก็คือฝุ่นควันจาก พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องใหญ่ที่การเลือกตั้งรอบนี้น่าจะเป็นโจทย์สำคัญที่จะต้องเร่งแก้ไขนะครับแต่เมื่อมองลึกลงไปในนโยบายของผู้สมัครนายกอบจ.จังหวัดเชียงใหม่ทั้งหกคนปรากฏว่ามีผู้สมัครที่มีนโยบายเด่นชัดในเรื่องนี้แค่สองคนเท่านั้นครับ ไปไล่เรียงนโยบายสำหรับผู้สมัครนายกอบจ.เชียงใหม่กันหน่อยนะครับสำหรับคนที่มีนโยบายเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ชัดเจนก็คือนายบุญเลิศบูรณุปกรณ์ครับเป็นนายกอบจ.นะครับ สมัยเดิมอยู่แล้วตอนนี้ลงสมัครอีกรอบหนึ่งครับมาในนามกลุ่มเชียงใหม่คุณธรรมไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองนะครับนายบุญเลิศประกาศว่าจะเข้ามาเร่งแก้ไขปัญหาเรื่องของฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า โดยจะสานต่องานเดิมจากทีมงานของตัวเองที่เคยทำไว้ในสมัยที่แล้วประกาศตั้งแต่วันแรกวันที่สองพฤศจิกายนที่เข้ามาสมัคร เป็นผู้สมัครนายกอบจ.นะครับ
ครับ คือประกาศตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นนายกอบจมาสองสมัย
ครับ
เคยทำงานแก้ปัญหาฝุ่นควันมาแล้ว
อืม
นะครับ เคยรับข้อเสนอของสภาลมหายใจเชียงใหม่มาแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการขอแรงสนับสนุน แก้ปัญหา อุปกรณ์ป้องกันไฟ ดับไฟทำแนวกันไฟ
ครับ
รวมถึงการติดตั้งเครื่องเตือนภัยมลพิษระดับตำบล อันนี้เป็นนโยบายบางส่วนของคุณบุญเลิศบูรณุปกรณ์ แต่ว่าอีกคนหนึ่งที่พูดชัด
ครับ
พอสมควรเหมือนกันกับนโยบายแก้ปัญหาฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือคุณวินิตจินใจนะครับ คุณวินิตเนี่ยเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลนะครับ แต่ว่าลงในนามอิสระในนามกลุ่มเชียงใหม่ก้าวใหม่ เสนอ อินทนนท์โมเดล
ครับ
การมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ เพื่อปฏิรูปการเมืองและการบริหารราชการแผ่นดิน มาตรการที่อยู่ภายใต้อินทนนท์โมเดล ก็คือเฝ้าระวังไฟป่า ยี่สิบห้า อำเภอจังหวัดเชียงใหม่ ต่อยอดคณะกรรมการป้องกันแก้ไขฝุ่นควันจังหวัดเชียงใหม่แบบบูรณาการและมีส่วนร่วมซึ่งก็จะมีวัตถุประสงค์ที่สอดรับกับนโยบายนี้นะครับ
วัตถุประสงค์ที่ว่าเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาเรื่องของฝุ่นควันอย่างครบวงจรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันไฟป่าการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุในพื้นที่ต้นน้ำปรับเปลี่ยนเรื่องของการทำการเกษตรเป็นแบบเกษตรผสมผสานฟื้นฟูป่าต้นน้ำรวมไปถึงมีข้อเสนอเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำแล้วก็รักษาพื้นที่ทางจิตวิญญาณและสถานที่ท่องเที่ยวนะครับขณะที่แคนดิเดตคนอื่นๆยกตัวอย่างเช่นหนึ่งในแคนดิเดต ผู้สมัครนายกอบจ.คนสำคัญนะครับบางคนก็ไม่ได้มีนโยบายที่เด่นชัดในเรื่องของการแก้ไขฝุ่นควันมากนักยกตัวอย่างเช่นนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรหรือว่าสวกองครับลงมาในนามของพรรคเพื่อไทยนะครับชูนโยบายเป็นเจ็ดข้อบวกสามข้อเร่งด่วนครับในเจ็ดข้อนั้นส่วนใหญ่แล้วสวกองเน้นไปที่ภาพใหญ่ของเศรษฐกิจระดับชาติและการเมืองระดับชาติไม่ได้มุ่งเน้นมาที่ระดับหน่วยย่อยในจังหวัดเชียงใหม่มากเท่าไหร่นักนะครับในเจ็ดข้อแรกอาจจะมีบางข้อเท่านั้นเช่นเรื่องของการส่งเสริมให้เปิด Travel Bubble หรือว่าการส่งเสริมความสะดวกในการค้าทางพรมแดนอันนี้เป็นเพียงบางส่วนขณะที่ข้อเสนอเร่งด่วนสามข้อนั้นส่วนใหญ่แล้วก็เป็นมาตรการในการรับมือกับโควิดระยะยาวรวมไปถึงการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับ
ครับ แต่อย่างที่ได้เรียนคุณผู้ชมไปแล้วว่าอบจ.มีศักยภาพในการรับมือกับฝุ่นควันนะครับ
อืม
แม้ว่าจะเป็นปัญหาระดับใหญ่ระดับภูมิภาคอาเซียน ย้อนไป สามสิบ กันยายนนะครับสภาลมหายใจเชียงใหม่และหลายภาคส่วนไปยื่นหนังสือเสนอแผนขับเคลื่อนพื้นที่ปฏิบัติการ สามสิบ ตำบลนำร่องใน ยี่สิบห้า อำเภอจัดโครงการชุมชนดินน้ำป่าอากาศยั่งยืนเพื่อลดฝุ่นควันภายใต้การสนับสนุนของอบจ.เชียงใหม่ โดยสิ่งที่ขอรับการสนับสนุนจากอบจ.นะครับก็คือ หนึ่ง ขอให้อบจ.เนี่ยทำแผนบูรณาการระดับชุมชน ขอให้สนับสนุนการใช้นวัตกรรมการผลิตเพื่อลดฝุ่นควัน สนับสนุนอุปกรณ์ที่จำเป็นในการทำแนวกันไฟชิงเผาและดับไฟ ขอให้จัดทำระบบเตือนภัยมลพิษฝุ่นควันระดับตำบลสร้างอาสาสมัครเตือนภัยสร้างความตระหนักร่วมของคนเชียงใหม่ จัดกิจกรรมลดฝุ่นควันในเมืองรวมถึงการจัดกิจกรรม Car Free Day
อืมครับที่ผ่านมาเนี่ยทางกลุ่มก็มีการขับเคลื่อนไปแล้วระดับหนึ่งเป็นการขับเคลื่อนควบคู่ไปกับอบจ.จังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งมีการขับเคลื่อนไปแล้วตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาครับซึ่งสิ่งสำคัญที่กลุ่มนี้มีการขับเคลื่อนไปนำโดยคุณชัชวาลทองดีเลิศนั่นก็คือการปรับ mindset การปรับขบวนทัศน์ในการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันในจังหวัดเชียงใหม่ไม่ให้มุ่งเน้นไปที่การลดการเผาแต่เพียงอย่างเดียวแต่ต้องปรับความสัมพันธ์ของวิถีชีวิตคนในจังหวัดเชียงใหม่เพื่อที่จะแก้ไขทั้งระบบแล้วก็จะเห็นผลในระยะยาวที่สำคัญครับ ทางกลุ่มสภาลมหายใจเชียงใหม่เนี่ยเขาบอกว่าทุกคนจะต้องยอมรับก่อนทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นประชาชนภาคการค้าการลงทุนหรืออาชีพที่ให้บริการในจังหวัดเชียงใหม่ล้วนแล้วแต่มีความสัมพันธ์กับปัญหาหมอกควันทั้งสิ้น
เป็นผู้ก่อมลพิษด้วยกันทั้งสิ้น
ต้องยอมรับตรงนี้แล้วก็กางข้อมูลข้อเท็จจริงขึ้นมาก่อนที่จะช่วยกันลงมือแก้ไขครับแน่นอนครับว่าทุกอย่างอาจจะไม่ได้มาจากนโยบายระดับชาติแต่เพียงอย่างเดียวแต่อาจจะเริ่มจากคนในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
ที่สำคัญคือถ้าเป็นปัญหาที่ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าต้องวางเรื่องการเมืองลงด้วยนะ
ครับ อืม